อ้าวสวัสดีครับ
อ๋ออ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อผมชื่อนายเกล้าจินดาอัศวงศ์จินดาครับผมชื่อเล่นชื่อนี้ครับ
อันนี้เรียนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยไหนครับ
อ๋อตอนนี้ผมนะครับผมกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับผม
แล้วนี่เรียนอยู่คณะไหนสาขาอะไรครับ
ตอนนี้ผมก็เรียนอยู่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนนะครับสาขาเทคโนโลยีการถ่ายภาพและภาพยนตร์ครับผม
แล้วทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่ครับ
อ๋อทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่ใช่ไหมครับก็คือย้อนกลับไปตอนสมัยผมมัธยมนะครับผมเริ่มสนใจในเรื่องอะไรพวกเนี้ยไม่ว่าการถ่ายภาพหรือว่า ภาพยนตร์ผมรู้สึกว่าแบบอยากลองทำเบื้องหลังดูก็เลย ลองไป search ดูว่าแบบเออผมจะเตรียมตัวอะไรยังไงดี ปุ๊บปุ๊บในระหว่างที่ผมเตรียมตัวผมก็เลยไปเจอมหาลัยหนึ่งก็คือมหาลัยที่นี่นะครับ ผมก็ไปเจอสาขาชื่อสาขานี้ซึ่งเป็นชื่อที่แบบ ผมอยากเรียนมากเลยเห็นชื่อแล้วผมอยากเรียนมากชื่อ สาขาการถ่ายภาพและภาพยนตร์เออผมเห็นชื่อแล้ว น่าเรียนครับผมเลยเลือกตัดสินใจเข้าที่นี่เลย ครับผม
แล้วที่เรียนมาประทับใจอะไรในมหาลัยนี้ครับ
อ๋อพูดถึงความประทับใจนะครับก็มีหลายอย่างเลยแต่ว่าเอาตั้งแต่ผมเริ่มเข้ามาที่นี่เลยนะตั้งแต่ผมมา สัมภาษณ์ที่นี่ได้เข้ามาที่มหาลัยนี้นะครับผมรู้สึกว่ามหาลัยนี้มีความ กว้างใหญ่มากครับผมแล้วก็มีความร่มรื่น ผมรู้สึกว่าบรรยากาศดีมากๆแล้วก็ไม่ว่าจะสังคมที่นี่ ทุกคนแบบดีมากเลยครับไม่ว่าจะอาจารย์หรือว่าเพื่อนๆที่เจอทุกคนนิสัยน่ารักครับผม ก็ ประมาณนี้ครับ
คิดยังไงกับมหาลัยสีเขียวครับ
คิดยังไงกับมหาลัยสีเขียวเหรอครับมหาลัยสีเขียวในความคิดของผมก็คือ เป็นมหาลัยที่มีความสะอาดร่มรื่นอยู่เย็นเป็นสุข การที่เรามีมหาลัยที่แบบ ร่มรื่นนะครับทำให้จิตใจเราแบบ รู้สึกสดใส โปร่งใส ผ่อนคลายอะไรไปด้วยครับผม แล้วอย่างในรายวิชามหาลัยสีเขียวนะครับผมว่าเป็นวิชาที่ดีมากๆนะครับทำให้แบบทุกคนอนุรักษ์มหาลัยของเรานะครับผม ทำให้มหาลัยเรามีสภาพแวดล้อมที่ดี ประมาณนี้ครับผม